สวัสดีครับ สวัสดีบ่ายวันที่สิบเจ็ดธันวาหกห้าครับผม <laughs> ลมมาแล้วลมมาแล้ว โอ้โห อดใจไม่ไหวฮะ รีบติดว่าวมา test ครับ ผมเอามาเยอะวันนี้ มาเยอะเลย ประกอบด้วยน้อง เขียวตองอ่อน ล่าสุดเลย ปลายทางที่ บางละมุงชลบุรี บางละมุงชลบุรี ตัวที่สอง เมตรยี่สิบ น้องเหลือง ปลายทางที่ บ้านยางใหญ่โคราชครับ ตัวที่สองนะฮะ ตัวที่สาม น้องม่วงเมตรยี่สิบ ปลายทางที่โคราชครับผม น้องม่วงเมตรยี่สิบครับ ตามด้วยน้องเขียวน้องอ่อนเมตรห้าสิบ เทสซ้ำอีกครั้งหนึ่งฮะวันนั้นลมมันเบา เมตรห้าสิบนะครับ เทสซ้ำครับยังไม่มีเจ้าของครับ ตามด้วย น้องเขียวสดเมตรห้าสิบ เทสซ้ำครับวันนั้นลมมันเบาฮะ ยังไม่มีเจ้าของครับผม ตามด้วย ชุดเมตรยี่สิบ ชุดเมตรยี่สิบ อ่าตัวนี้เมตรสามสิบเมตรสามสิบ ปลายทางโคราชครับผมเมตรสามสิบ น้องฟ้าเมตรสามสิบ มีอยู่ตัวเดียวครับ ตามด้วยน้องแดง น้องแดง เมตรยี่สิบ ตามด้วยน้องแดงเมตรยี่สิบ มีเจ้าของแล้วนะครับสองตัวนี้ ตามด้วย น้องน้ำเงิน เมตรยี่สิบ ตามด้วยน้องแดงเมตรยี่สิบ มีเจ้าของแล้วครับ ปิดท้ายด้วย นี่จุฬาจิ๋วเก้าสิบเซน มีเจ้าของแล้วครับนี่ โคราชกับ อีกที่หนึ่ง ขอนแก่นนะฮะ เดี๋ยวรอติดตาม เทศให้ชมครับผม วันนี้ลมดีจริงๆครับผมโอ้ลมแรงมากเลยวันนี้กับพรุ่งนี้ ลมนรกครับ มียาวไปถึง ทั้งเจ็ดวันเลยฮะ สัปดาห์นี้ จะเทสตัวแรกฮะ เก้าสิบเซนสองหนุ่ม น้องแดงนะฮะแล้วก็ เรียงลำดับไป ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหนุ่มเหินฟ้าครับวันนี้ วันนี้ลมดี ได้เทสหมดทุกตัวแน่นอน สวยงามมากฮะ